เอา เอา ดันกันมา
โอ้เบาไปเลยเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยว จับ
เพีย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับทริปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาเช่นเคยครับ กับทริปนี้พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาหมาย แม่น้ำเลยครับ แม่น้ำเลยซึ่งผมก็เคยมา เกือบจะ 4-5 ครั้งแล้วครับท่านผู้ชมทริปนี้จะมาตามล่าหาปลากดคังอีกเช่นเคยครับไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่าทริปนี้ ทริปนี้ก็เดินทางมากับน้องๆทีมงาน นะครับคนหมานมีน้องเบ้นแล้วก็น้องอาทิตย์แล้วก็น้องอาร์มครับ สามนายคัดเอาแต่หัวกะทิมาเลยครับทริปนี้ <laughs> โอ้สุดยอดเลย โอเคครับสำหรับทริปนี้ อากาศก็ ไม่หนาวครับแดดก็ดีมากเลยครับทริปนี้ โอเคครับเมื่อเราพร้อมกันแล้ว จะไปตามล่าหาปลากดคังเลยครับท่านผู้ชม Pharn Diving ครับ ภาพแต่นำเลยครับ โอ้ ตัวนึงครับท่านผู้ชม โอ้ เสียดายเลย โอ้ยิงโดนสองตัว หลุดไปตัวหนึ่งเฉยเลย โอ้ย ครับท่านผู้ชม มาดู <laughs> กดคังจันอามจันอาม <laughs> จันอามยิงกดคัง ดูผลงาน โชว์หน่อยน้อง <laughs> กดคัง โอ้ยท่านผู้ชม <laughs> กดคังล้วนๆเลย อู้สวยเลยครับตัวสวยเลย <laughs> จันอามจันอาม <laughs> แน่นอนจริงๆ <laughs> น้องเบ้นนักล่าปลากดเหลือง <laughs> เอาให้ได้นะน้อง โอ้ย
มาถึง10 ตัวได้เดินกลับครับ
<laughs> โอ้ มีแบ่งทีมกันครับท่านผู้ชม ทีมหนึ่งก็ จะยิง ปลากดคังอีกทีมหนึ่งก็จะยิงปลากดเหลืองครับ แต่เราจะซุ่มตรง ขอนไม้ครับสำหรับไม้นี้ครับ โอเคครับเราพักกันสักหน่อยแล้ว ลุยกันต่อครับสำหรับไม้นี้ครับ น้ำจะ ไหลไม่แรงนะครับสังเกตดูครับแล้วก็ น้ำข้างใต้ ถ้าเราปล่อยไว้อีกนิดนึงก็น้ำก็จะใสตลอดครับ โอเคครับลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม Let's go ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้เมื่อกี้ผมยิงติดขอน ไอ้น้องอาทิตย์เข้าไปเอาให้ครับ โอ้ย กดคังครับ โอ้ยโชว์เลย โอ้ย นะครับ เมื่อกี้ยิงติดคอนนะครับ โอ้ย กดคังไซส์สวยๆแล้วครับ โอ เคครับตัวต่อไปแล้วครับท่านผู้ชม ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ช่วยหน่อย เอ
รุ่
้
นโลพี่รุ่นโล
ย ปลากดคังแม่น้ำเลยครับท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับ ครับผลงานในครึ่งแรก ได้ไอ้คังมากี่แต้มเนี่ย
ถอนตัวคนนี้
โอ้ย
ถอดหลักเลยถอดหลักเลย
เอ้ยนี่ครับ นี่ปลากดคัง 4-5 แต้ม
แล้วก็อยู่ในเคโลนั้น
แล้วก็ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ กดคังที่เราตามหา <laughs> โอ้สุดยอดเลย ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนครับ ยิงมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับ มาดูผลงานในครึ่งแรกครับท่านผู้ชม โอ้ยเบน <laughs> โอ้ยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ครึ่งแรกครึ่งแรก ให้น้องเขายก
ยกหลักยกหลักเบนยกหลัก ถอดเลย
หลักเลย
ถอดถอดถอด
โอ้ยยกขึ้นไหวไหมเนี่ยโอ้ย
โอ้
ไหวไหมเนี่ย ดูท่านผู้ชม ไอ้คังครับ
ได้แบกแล้วครับวันนี้
โอ้ ยได้แบกได้แบก โอ้สุดยอดเลย
เอาลงเลิกเบ็ดลงกันหน่อย้
โอ ย
เอาแช่น้ำไว้มิดๆเลย
30 40 ต้องมีวันนี้
เลิกหน่อยเลิกหน่อยเลิกหน่อย
30 กว่าแล้วเนาะ
30กว่ากับ40แล้วล่ะตอนนี้
โอ้ย
ตั้งลึกเลย
น่าจะ
ทีมงานก็กินข้าวกินปลากันก่อน
ปลาครับ
อาหารของเราก็ เป็น
ปลา
ย่างปลากดเหลืองครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมี ปลาปักหนวดครับ อาหารอร่อยครับทริปนี้ครับ <laughs> ทีมงานยอดเยี่ยมเลยครับ โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวพักกินข้าวกันสักหน่อยแล้วลุยกันต่อแล้วครับท่านผู้ชม Let's go มาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ปลากดคังครับ ผมยิงโดนตรงหางครับช่วงหางครับ ตรงนี้นิดเดียวครับแล้วก็ผมใช้ ลูกผาตัวเล็กครับ ไปเสียบตรงหางแล้วก็ดึงออกมาจาก ขอนไม้ครับท่านผู้ชม <laughs> กดคังครับ โอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูปลากดคัง น้องอาทิตย์เขายิงได้ครับ <laughs> หมายนี้ <laughs> โชว์หน่อยน้อง <laughs> โอ้โห โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
อยากสุดเดียว
จะหลุดเหรอ ท่านผู้ชม ปลากดคังล้วนๆเลยทริปนี้ สุดยอดเลยครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด
อยากสุดเลยครับ
โอ้ย แม่นำเลยครับ โอ้
เจ็บใจ
โอ้ย โอเคครับลุยกันต่อแล้วครับท่านผู้ชม Let's go ครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงอีกแล้ว ขึ้นแล้ว หมาย แม่น้ำเลยเนาะหวานเจี๊ยบ <laughs> เนี่ยคนยิงเยอะที่สุดในทริปนี้ คนอ้วน <laughs> คนใหญ่ <laughs> ได้เยอะที่สุดเลยคนเนี้ยไว้ใจเขาได้เลย เนี่ยสองคนเนี่ย โอ้โหดูโอเนี่ย ผมกับจานอาร์มยิงได้น้อยเลยวันนี้ <laughs> โอ้แม่น้ำเลยในช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยใสนะครับ เห็นก็ เราก็ใช้ ไฟฉายดำน้ำส่องตามถ้ำตามขอนไม้ครับ ปลากดคังเขาจะอยู่ ใต้ขอนไม้ครับ จะ อยู่ในซอกลึกครับท่านผู้ชม โอ้กว่าจะเอาได้แต่ละตัว สุดยอดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมเลยครับ ครับท่านผู้ชม ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ ดำน้ำยิงปลาแม่น้ำเลยครับสำหรับทริปนี้ก็ ประทับใจมากครับท่านผู้ชมประทับใจอีกแล้วครับสำหรับ วังปลากดคังนะครับเนาะ มาดูผลงานในทริปนี้ครับ จัดปลากดคังมา กี่แต้มเลยน้อง20 กว่าเนาะ นี่ <laughs> สุดยอดเลยโฉมหน้าให้จะคาด ทีมงานคุณภาพครับ โอ้ดูปลากดคังแต่ละตัวครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะมี6เนาะ6-7 กิโล 4-5 กิโลดูปลากด เหลืองครับท่านผู้ชม ยกเลยน้อง <laughs> ดูปลากดเหลืองท่านผู้ชม <laughs> โอ้ นี่ครับปลากดเหลืองล้วนๆเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับผลงาน โอเคครับ สำหรับทริปนี้ก็ ดีใจมากครับสำหรับ หมายแม่น้ำเลยหากเพื่อนที่ต้องการจะมายิงแม่น้ำเลยก็ แม่น้ำเลยจะหาที่ลง ก็ หาที่ลงก็ได้ครับแต่ช่วงนี้น้ำยังไม่ค่อยใส ถ้าเจอ วังปลาก็จะเป็น ความโชคดีครับ แต่ส่วนมากก็ หาวัง ไม่ค่อยจะเจอครับ เราก็ หาวังตาม มีขอนไม้มี แก่งหินครับสำหรับหมายที่มีปลากดคังครับ โอเคครับหากท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่จะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ